สวัสดีค่ะทุกคนเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะมาช้าเพราะว่า จัดการกับ แสกกลางอยู่นะคะทุกคน ผมหน้าม้ามันไม่เป็นใจค่ะทุกคนหวีมาทางนี้หวีมาทางนี้ก็แตกออกหวีมาทางนี้ก็แตกออกก็เลยเอ๊ะยังไงดี ยังไงดีเนาะอะไรอย่างนี้ก็เลยได้หน้าม้าแบบนี้มานะคะ หน้าม้าแบบนี้มาค่ะทุกคน ไปหาไมค์สักครู่นะคะรอสักครู่นะทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ลืมหน้าลืมหลัง พอเราไปโฟกัสที่ แสกกลางนะคะทุกคน ก็จะลืมนู่นลืมนี่ พอมาโฟกัสที่แสกกลางทำให้ลืมนู่นลืมนี่จ้าโอ้ย ใครที่เผลอเข้ามารับชมตอนนี้นี่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะทุกคน ใช้ความอดทนนิดนึงนะคะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่กับการเตรียมอุปกรณ์เนาะ ยังไม่คล่องเท่าไหร่กับการเตรียมอุปกรณ์ อ่ะ พร้อม เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมจ้า เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมนี่เลย หัวข้อวันนี้นะคะ รู้หรือไม่ ใจรักษากายใจดี กายก็จะดีไปด้วยเลิส เลิส ไปค่ะทุกคน ปรบมือให้กับตัวเองก่อนนะคะปรบมือให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งกับ2ชั่วโมงก่อนนอนมีค่า มาฟังเรื่องราวดีๆกับ Apple พารวย 2ชั่วโมงก่อนนอนมีค่ามาฟังเรื่องราวดีๆกับ Apple พารวย อาจจะดูผีบ้าผีบอตั้งแต่เริ่มไลฟ์สดเลยนะคะทุกคนแต่ขอบอกเลยว่าให้ทุกคนดูที่เนื้อหาสาระที่นำมาฝากกันเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ และวันนี้นะคะหัวข้อที่ Apple อยากจะมาพูดคุยกันแบบยาวๆวันนี้ใครที่มีเวลาก่อนนอนนะคะว่างๆก่อนนอนใครที่อยากจะ โปรแกรมจิตของเราในเรื่องดีๆคิดถึงสิ่งดีๆที่เราปรารถนา ให้สิ่งนั้นเป็นจริงโดยไวก็เข้ามารับฟังได้เลยนะคะสำหรับคุณเพื่อนที่ ไม่มีความสุขเราก็พูดกันตรงๆเราพูดกันตรงๆเลยนะคะทุกคน พูดกันตรงๆเลยเนาะคนที่ คนที่มีความสุขอยู่แล้วนะคะ คนที่ชีวิตดีมีความสุขร่ำรวยแล้วก็ข้ามผ่านไปได้เลย วัตถุประสงค์ของ Apple ที่ทำรายการนี้ขึ้นมานะคะ ฟังเรื่องราวดีๆ ก่อนนอน ทำรายการนี้ขึ้นมาเพราะอยากช่วยคุณเพื่อนที่กำลังไม่มีความสุขอยู่ตอนนี้ ทุกคนรู้ไหมว่า ไม่ว่าเรากำลังไม่มีความสุขกับสิ่งใด สุขภาพ การเงิน การงาน ความรัก ทั้ง4เรื่องนี้นะคะ เป็นเพราะเราเอาจิตของเราเนี่ยไปคิดถึงมัน ถ้าเรากำลังมีปัญหานั่นเป็นเพราะว่าเราเอาพลังงาน เราเอาความคิดของเราเนี่ย ไปอยู่กับ ปัญหานั้น แล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไร เราแก้ไขด้วยการฟังสิ่งดีๆที่เราปรารถนา ฟังคนที่ออกมาสอนออกมาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ คนที่พูดเรื่องดีๆ ช่วงที่เรากำลังไม่มีความสุขนะคะ ช่วงที่เรากำลังเจอปัญหาเนี่ย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเอา จิตเราเอาตัวเรา ออกมาจากปัญหาค่ะทุกคน จำเป็นนะคะ จำเป็น แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เรากำลังไม่มีความสุข เรากำลังมีปัญหา หงุดหงิด เพราะบางคนไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าตัวเราเองกำลังขาดแคลน ความขาดแคลน มีอะไรบ้าง ฟังช้าๆนะคะทุกคน วันนี้ Apple จะไปอย่างช้าๆ เพราะว่า อยากจะช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นการตอบแทนที่ Apple เคยมี ผู้หลักผู้ใหญ่ เคยมีผู้คนให้การช่วยเหลือ Apple เยอะแยะมากมาย แล้วบุคคลที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือ Apple เนี่ย คือคนที่เป็นเศรษฐีใจดีอยู่แล้ว เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เป็นผู้ใหญ่ใจดีอยู่แล้ว บุคคลเหล่านี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรแล้วนะคะ ทุกคนเขา เพียงพอแล้ว เขามีความมั่งคั่งแล้ว เขามีความร่ำรวยแล้ว ฉะนั้น Apple จะตอบแทนได้ก็คือ Apple มาช่วยคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ คนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย อาจจะมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่ได้แสดงออก <laughs> ไม่ได้แสดงออกก็คือไม่รู้ตัวเองนั่นเองนะคะ ไม่รู้ตัวเองนะ ใครที่ ไม่รู้ตัวเองแบบไหน ถ้ายังไม่มีความสุข นั่นก็คืออยู่ในกลุ่มเป้าหมายของ Apple นะคะ ไม่มีความสุขขาดแคลนในเรื่องใดบ้าง 1. ปัญหาธุรกิจ ทำธุรกิจแล้วขาดทุน ไม่มีกำไร ทำธุรกิจแล้วไม่มีกำไร 2. บริหารชีวิตส่วนตัว ไม่มีความสุขอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ 4 เรื่องนี้ จะมาอธิบายกันแบบให้เห็นภาพเลย เพราะ ถ้า Apple บอกว่าให้ทุกคนจินตนาการถึงสิ่งดีๆที่ปรารถนานะ บางคนก็จะนึกไม่ออกอยู่ดี ถ้าเราไม่ได้ยกมาเป็นเรื่องๆ บางคนก็จะไม่เข้าใจว่าจินตนาการคืออะไร จินตนาการก็คือวางแผนชีวิต วางแผนธุรกิจ วางแผนงานของเรา ล่วงหน้าค่ะทุกคน ก่อนนอน ฟังเรื่องที่เกี่ยวกับ แผนธุรกิจ แผนงาน แผนชีวิต สุขภาพ การเงินการงานความรักของเราอะ จินตนาการก็คือการวางแผนว่าเราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นแบบไหน เราอยากจะให้ธุรกิจเราเนี่ย ประสบความสำเร็จและ ได้กำไรได้อย่างไร เราก็จะมาคิดถึงเรื่องนี้กันก่อนนอนนะคะ ใครชื่นชอบก็พิมพ์คอมเมนต์มาให้กำลังใจ Apple ได้นะคะ Apple ก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการออกมาไลฟ์สดแบบนี้นะคะ วันนี้ก็มีหัวข้อวิงแวบวิงแวบ <laughs> อยู่ข้างบน ใครเห็นถึงพัฒนาการของ Apple ก็กดหัวใจรัวๆหรือกดแชร์ให้กำลังใจกันได้เลยนะคะ รู้สึก ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่ไม่หยุดในเรื่องของการพัฒนาการสื่อสาร ให้คุณเพื่อนได้ แบบว่ามีภาพ วิ่งแบบนี้มันเป็นการโปรแกรมทุกคนโปรแกรมจิตของเรา ให้ตัว Apple เองแล้วก็ตัวคุณผู้ฟังเองนะคะไม่หลงประเด็น ไม่หลงประเด็น รายการของเราคือ2ชั่วโมงก่อนนอนของเรามีค่า เรามาฟังเรื่องดีๆก่อนนอนนะคะ เห็นไหม Apple ขึ้นสไลด์วิ่งให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่า เนี่ยคือ เป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราเนี่ยวิ่งแวบๆๆๆอยู่ข้างบนนี้เลยนะคะ เลิศไหมทุกคน เลิศไหม โฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะใหญ่ขึ้น โฟกัสกับปัญหาปัญหาก็ใหญ่ขึ้น โฟกัสความสุข ความสุขก็ใหญ่ขึ้น บลาบลาบลา เลิศ กราบสวัสดีท่านอาจารย์นะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ท่านอาจารย์ที่สอนเปียโน ที่ใจดีที่สุดในโลก เป็นอาจารย์ของ Apple ด้วยนะคะทุกคน ใครอยากจะเรียนเปียโนนะคะ ค่าสอนถูกมาก ชั่วโมงละพันนี่ถือว่าถูกมาก เพราะว่า สิ่งที่อาจารย์ให้กับนักเรียน มันเกินชั่วโมงละ 5,000 ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เลิศ ฝากด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเรียนเปียโนนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าชั่วโมงละ 2,000 ไปแล้วหรือยัง เพราะว่าตารางสอนแน่นมากค่ะทุกคน อาจารย์ชุติการแก้วน่านนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ใครสนใจเนาะ ก็ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมและคอมเมนต์ให้กำลังใจ Apple ในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคนเราก็มาเริ่มกันเลยกับ ทรงผมสวยๆ แล้วก็ใบหน้าสวยๆ ที่จะมา สะกดจิตใจของตัวเองนะคะ สะกดจิตใจของคุณผู้ชมด้วยนะคะ หากคุณกำลังไม่มีความสุข ไม่ว่าจะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ต้องยอมรับตัวเอง นั่นมาจากความไม่รู้ ความไม่รู้อะไร Apple เคยเป็นคนคนนั้นมาก่อน นั่นมาจาก ตัวเราขาดแคลน ขาดแคลนเรื่องอะไร การเงิน การงานธุรกิจ ความรัก สุขภาพ อธิบายให้เห็นชัดๆทีละเรื่องเลยนะคะ อธิบายให้เห็นชัดๆทีละเรื่องเลย ก่อนอื่นเราต้อง หยุดพูดถึงเรื่องเมื่อวาน เพราะที่เราไม่มีความสุข มันเป็นเรื่องของเมื่อวานค่ะทุกคน ที่เรากำลังมีปัญหาอยู่ ก็เป็นเรื่องของเมื่อวาน เรากำลังจะไปข้างหน้า เรากำลังจะเข้าสู่จักรวาลที่มีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ เราคือ สิ่งมีชีวิตที่วิเศษ บนโลกใบนี้ เราทุกคนมีทองคำอยู่ในตัว เราทุกคนมีความมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่ในตัวในจิตใจเรา ในจิตใจเรา เรามีความสุขมีพลังเสกเรามีพลังเสกอยู่ในตัวค่ะทุกคน แต่ที่ผ่านมาเราไม่รู้ไงเราก็ใช้ชีวิตแบบมั่วๆซั่วๆใช้ชีวิตอยู่กับ ผู้คนที่เข้ามาแวดล้อมเราที่เข้ามาในชีวิตเรา คนนี้ทำให้เราสนุกสนานมีความสุขเราก็ว่าดีคนนี้ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่มีความสุขเราก็แยกย้ายแค่นั้นใช่ไหมเรารู้แค่นั้นน่ะ ใครที่สนับสนุนเราใครที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราก็ คบต่อไป ใครที่ทำให้เราเป็นทุกข์เราก็แยกย้ายเรารู้แค่นั้น เราไม่รู้ว่าจักรวาลคืออะไรกฎแรงดึงดูดคืออะไรจักรวาลทำงานแบบไหนเราไม่รู้ ส่วนใครที่ ขออนุญาตเช็คภาพตัวเองนิดนึงนะคะทุกคนตอนนี้ Apple กำลังมองที่หน้าตัวเองอยู่ก็จะไม่รู้ว่าเวลาคุณผู้ชมรับชมเนี่ย Apple มองตาคุณผู้ชมหรือเปล่า Apple อยากจะมองตาคุณผู้ชมค่ะอยากจะมองเข้าไปในจิตใจเลยว่าตอนนี้ คุณได้รับพลังงานที่ Apple กำลังจะส่งไปให้คุณหรือเปล่า พลังงานที่ Apple จะส่งให้คุณคือพลังงาน ยอดมนุษย์ พลังงานที่ทำให้คุณเนี่ยมองเห็นทองคำที่อยู่ในตัวคุณ ให้คุณหมดทุกข์หมดโศกต่อไปนี้มีแต่ ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมีแต่ ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอไปหยิบโทรศัพท์สักครู่นะคะทุกคน โอ้ย โอ้ย สตูดิโอมีทีมงานคนเดียวนะคะก็คือตัวเอง สตูดิโอของ Apple มีทีมงานคนเดียวก็คือ Apple คนเดียวนะคะทำงานที่ไหนก็ได้เนาะเอาความสะดวกของตัวเองเป็นหลัก ก็เลยไม่ได้จ้างทีมงานมาช่วยนะคะก็จะ แบบที่คุณเพื่อนเห็นนี่แหละนะคะแต่ ขอบอกนะคะทำเองหมดทุกอย่างนะคะ สไลด์แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ ภาพที่ออกมาที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยทำคนเดียวค่ะ ไม่ได้เรียนจบ สูงๆทางด้านนี้มาเลย เกิดจากการเรียนรู้ แล้วที่ Apple บอกว่าคุณทุกคนมีทองคำอยู่ในตัว คุณทุกคนก็คือทำได้หมด คุณอยากได้อะไร คุณจะได้มาหมด ไม่ได้พูดเวอร์นะคะทุกคน มาจาก การสังเกตชีวิตตัวเอง แล้วก็การไปเรียนรู้สิ่งนี้มา แล้วก็ทดลองกับเรื่องเล็กๆ เรื่องใหญ่ๆ แล้วก็เป็นจริงหมด เป็นจริงหมด ถ้าเรา คิดถึงแต่ปัญหาอย่างที่ท่านอาจารย์ชุติการบอก ปัญหานั้นก็จะวนเวียนเข้ามาในชีวิตเรา เราจะดึงดูดเอาปัญหานั้นมา แต่ถ้า เรามองข้ามปัญหา เรารู้แหละว่ามันเป็นปัญหา แต่เรามองข้าม เราพยายามคิดถึงสิ่งดีๆ คิดถึงบทเรียนที่เราได้รับจากสิ่งนี้ แล้วเรามองข้ามไปเลย เรามองเห็นสิ่งดีๆ เรามองเห็นธุรกิจเราเติบโต เรามองเห็นลูกค้าเข้ามาใช้บริการมาอุดหนุนที่ร้านค้าของเราเยอะแยะมากมาย ลูกค้าที่เดินเข้ามามีแต่คนน่ารัก มีแต่คน ยิ้มแย้มแจ่มใส มีแต่คนมีพลังงานดีๆ เรามองเห็นไปถึงจุดตรงนั้น สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ผู้คนที่เราแวดล้อมก็มีแต่คนน่ารักน่ารัก เราก็ดึงดูดเอาสิ่งนั้นมาใช่ไหมทุกคน ช่วงสร้างตัวจำเป็นนะคะ ถ้าใครที่ส่งพลังงานลบๆให้เรา เราต้องรู้นะ เราต้องเดินออกมานะคะทุกคน เลิศนะคะ เลิศนะคะ ใครที่มารู้จัก Apple นะคะ ที่ยังบ่นปัญหาอยู่ Apple ขอ bye bye <laughs> bye bye ก่อนนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า พูดมาเยอะแล้ว ฉะนั้น ที่ Apple มาพูดเนี่ย Apple จะดึงดูดคนที่อยากจะแก้ปัญหา คนที่อยากจะมีความสุข คนที่อยากจะทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ คนที่ มีเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วยังไม่ได้ เรามา ใช้วิชาจินตนาการวางแผน อนาคตวันพรุ่งนี้ว่าเราอยากได้อะไร สิ่งดีๆนะ ต้องเป็นสิ่งดีๆนะคะทุกคน ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีนั่นก็คือ <laughs> เหมือนการทำลายล้างตัวเองไปในตัว <laughs> ฉะนั้น ต้องเป็นสิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆ เป็นการยินดีกับคนอื่น เป็นการรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ เป็นการออกมาให้ความรู้ผู้อื่น เป็นการ พัฒนาชีวิตเราให้ดีขึ้น ประมาณนี้ ประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้ ยังไม่เข้าเนื้อหานะคะนี่แค่ท่อนฮุกนะคะทุกคนขอเช็คภาพสักครู่นะคะ เช็คภาพเสร็จเราก็จะไปตำกันเลยนะคะ เช็คภาพเสร็จแล้วเราจะไปตำกันเลย มีทีมงานเช็คภาพให้ไหมเนาะนี่ทีมงานเช็คภาพ ทีมงานเข้าไปดูในเพจ Apple พารวยรบกวนทีมงาน ตอนนี้เราต้องรบกวนทีมงานเราทุกคนเพราะว่าถ้า Apple มาจ้องที่โทรศัพท์อันนี้ Apple ก็ไม่รู้อยู่ดีว่า Apple กำลังมองคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่าใช่ไหม ทีมงานเข้าไปที่เพจ Apple พารวยนะคะ Apple ภาษาอังกฤษแล้วก็พารวยภาษาไทยนะคะ ขอบพระคุณ เบาเสียงลงได้นะคะแล้วก็ดูที่ตาค่ะดูที่ตาว่าตอนนี้สายตามองที่คุณผู้ชมไหม หรือว่ามองอย่างนี้ถ้ามองอย่างนี้ล่ะ ต้องมองอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค โอเครู้ละ ต้องมองที่ลูกตาตัวเองถ้าไปมองที่กล้องเนี่ยลูกตาเราก็จะเหมือนกับมองสิ่งอื่นเนาะแต่ตอนนี้ร้อนมากขอไปปรับพัดลมแป๊บนึงนะคะทุกคนแป๊บเดียวนะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้วนะจ๊ะ ทรงผมหน้าตา ใจก็พร้อมแล้วใจพร้อมขอดื่มน้ำสักครู่ดื่มน้ำสักครู่นะคะเติมพลังก่อนค่ะทุกคน นี่เด้อหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ รู้หรือไม่ ใจรักษากายได้ ใจดี ใจดี กายก็จะแข็งแรง กายก็จะดีไปด้วยค่ะทุกคน สวัสดีเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะนี่เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวบนโลกออนไลน์นะคะกดทักทายสวัสดีไว้เลยนะคะคุณเพื่อนที่พลังงานเดียวกันกับเราคุณเพื่อนที่เป็นครีเอเตอร์หรือว่าคุณเพื่อนที่อยากจะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะคะก็จะเข้ามาสนับสนุนกันนะคะเข้ามา กดติดตามกดส่งกำลังใจให้กันคอมเมนต์ทักทายกันแบบพี่สายชนนี่เลยนะคะทุกคนฝากพี่สายชนด้วยนะคะพี่สายชนของเราน่ารักมากนะคะทุกคนก็กดสนับสนุนติดตามกันได้เลยนะคะก็ แนะนำสิ่งดีๆนะคะสนับสนุนกันและกันนะคะ ไล่หามากเดียวสุดๆเลิศจริงๆค่ะ นี่คือความใฝ่ฝันของ Apple นะคะคือเอาตัวเองเนี่ยมาให้คุณเพื่อนได้เห็นว่าเนี่ย Apple เป็นคนแบบนี้นะคะแล้วก็ Apple อยากจะทำงานที่ไหนก็ได้ อยากจะแบบว่ามาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันสิ่งดีๆที่ Apple ได้รับนะคะ ไม่ใช่สิ่งมโนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตเรา เราพ้นทุกข์มาได้เราก้าวข้ามผ่านปัญหามาได้ เรามีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย มาจากตรงนี้ค่ะทุกคนมาจากตรงนี้เลยนะคะ ใจข้างในของเรา ใจข้างในของเราคือยาวิเศษ คือยารักษา โรค แล้วก็ เป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งให้กับเราเนี่ยตรงเนี้ยใจเราเนี่ยแหละค่ะทุกคน ใจพวกเรา ถ้าคุณอยากจะตอบแทนใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขากำลังเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้ช่วยกันแชร์ออกไปให้คนที่เรารักรู้เยอะๆเลยนะคะ ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก สุขภาพ มาจากภายในของเรา ให้หยุด เรื่องเมื่อวานไว้แล้วก็จินตนาการถึงวันพรุ่งนี้สิ่งดีๆความสุขความปรารถนาของเราในวันพรุ่งนี้คืออะไร สำเร็จรวยหลักล้านด้วย พนักงาน คนเดียวที่แท้ทรู สาธุ สาธุเลยนะคะ20 ล้านมาไวๆนะคะท่านอาจารย์เนาะ20 ล้านต้องมาแล้วนะคะเพราะว่าเรามีพลังงานที่ดีที่อยากส่งมอบให้คนอื่นนะคะทุกคน เริ่มจาก ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะสิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือ เราจะต้องมี รายได้มากกว่ารายจ่าย คุมรายจ่ายให้น้อยกว่ารายได้เนาะ เรื่องที่หนึ่งการเงินจบไปแล้วก็คือมีรายได้มากกว่ารายจ่ายต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้นะคะทุกคน ข้อที่2เรื่องการงาน คุณต้องดูเรื่อง Service Mind ถ้าคุณมี Service Mind คุณทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จ Apple Confirm ค่ะ คุณมี Service Mind นะคะทุกอย่างจะจบเลยนะคะ การงานคุณจะรุ่งมากๆค่ะทุกคน แล้วก็สุขภาพ สุขภาพเราต้องสังเกตตัวเองว่าเราเนี่ยกินอะไรแล้วดีกินอะไรแล้วไม่ดีนะทุกคนเนาะ สุดท้ายไปแบบเร็วๆเลย ความรัก ความรักเนี่ยคุณต้องมีความเมตตาให้อภัยเข้าใจผู้อื่น แล้วความรักคุณจะดี แล้วความรักคุณจะดีไปแบบอัตโนมัติเลย มีเมตตาให้อภัยผู้อื่น เข้าใจผู้อื่น แค่นี้ง่ายๆค่ะทุกคน ใครฟังไม่ทันก็กลับไปรีดูย้อนหลังนะคะทุกคน ใครที่ฟังไม่ทันกลับไปดูย้อนหลัง Apple พูดช้าๆ ไปแล้วเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาเท่านี้แหละค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนหลับฝันดีคิดถึงอนาคตของวันพรุ่งนี้ วางแผนไว้ล่วงหน้าเลยว่าเราอยากจะได้ชีวิตแบบไหน แล้วเรามา ทักทายพูดคุยกันนะคะ ว่าสิ่งที่เราปรารถนาจะสำเร็จเมื่อไหร่ วันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนฝันดีค่ะ